ເລກທ້າຍສອງຕົວເນາະ ກໍໄດ້ມາເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ແລ້ວກໍໄດ້ມາທັງຄວາມດີໃຈ ແລ້ວກໍເສຍໃຈ. ສະຫວັດດີຄັບ ສຳບາຍດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງ. ມາພົບມາພໍ້ກັນອີກແລ້ວກັບຄົນຂີ້ດື້ ຄົນເກົ່າຄົນເດີມເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເພີ່ມເຕີມກໍຄືວ່າມື້ນີ້ຄົນຂີ້ດື້ໂຊກດີພີ່ນ້ອງ ໄດ້ເລກທ້າຍສອງຕົວໜຶ່ງໃບ ເປັນຈຳນວນໜຶ່ງໃບເດີພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່ານອກເໜືອຈາກຄວາມໂຊກດີກໍຍັງມີໂຊກຮ້າຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ກະຈັກກະຍານພີ່ນ້ອງ ຈັກກະຍານຄົນຂີ້ດື້ເສຍ ຄັນສີຂຽວໆເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຄືຊິຄຸ້ນໜ້າຄຸ້ນຕາຢູ່ດອກ. ອັນນີ້ຄືແບບຢືມຈັກກະຍານໝູ່ມາເນາະ ເພື່ອທີ່ອອກໄປຕະຫຼາດຍາມເຊົ້າພີ່ນ້ອງ. ຊິໄປຂຶ້ນເງິນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຊິໄປຂຶ້ນເງິນ ຂຶ້ນລາງວັນລອດເຕີຣີສອງໃບເນາະ ເອີຍ ສອງໃບ ເລກທ້າຍສອງຕົວ ວ່າຊິໄດ້ເທົ່າໃດພີ່ນ້ອງ. ຫາຍ ຈັກກະຍານຄົນຂີ້ດື້ຫາຍ. ນີ້ບໍ່ເພິ່ນເອີ້ນວ່າອັນ ທຸກຂະລາບ ທຸກຂະລາບນະພີ່ນ້ອງ. ຖືກເລກທ້າຍສອງຕົວ ຈັກກະຍານຫາຍ. ຈັກກະຍານຄັນສີຂຽວໆເນາະ ຂອງຄົນຂີ້ດື້ ຊິຄຸ້ມຄ່າຢູ່ລະພີ່ນ້ອງບັດນີ້. ດຽວຊິໄດ້ພາພີ່ພານ້ອງໄປຂຶ້ນເງິນເນາະພີ່ນ້ອງ ວ່າຊິໄດ້ເທົ່າໃດ ກະໄປລໍຕິດຕາມໄປເບິ່ງນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ໄປພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍໄດ້ມາຮອດຕະຫຼາດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເພື່ອທີ່ຊິມາຂຶ້ນເງິນລາງວັນເນາະ ຢູ່ຕະຫຼາດພິບູນ. ເພິ່ນປິດມື້ນີ້ ບໍ່ມີພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍໄດ້ມາຕະຫຼາດປິ່ນທອງເດີພີ່ນ້ອງ. ດຽວຕອນນີ້ມາຮອດຮ້ານແລ້ວ ຮັບຊື້ລາງວັນ. ຮ້ານນີ້ກໍເພິ່ນໜ້າຊິປິດແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕອນນີ້ຄົນຂີ້ດື້ຢູ່ທີ່ຕະຫຼາດປິ່ນທອງ. ດຽວຄົນຂີ້ດື້ຊິໄດ້ຍ່າງໄປຫາຮ້ານຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງ ຮ້ານທີ່ເພິ່ນຮັບຂຶ້ນລາງວັນພີ່ນ້ອງ. ທັງດີໃຈທັງເສຍໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂສກເສົ້າເຫງົາລະທົມ. ຖືກເລກລອດເຕີຣີເລກທ້າຍສອງຕົວ ຈັກກະຍານຫາຍ ຫຼືວ່າຈັກກະຍານຖືກຂະໂມຍພີ່ນ້ອງ. ຈັກກະຍານຊື້ລາຄາຢູ່ 2,000 ກວ່າບາດ ຊື້ໄດ້ປະມານຈັກ 2-3 ເດືອນແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າລອດເຕີຣີເລກທ້າຍສອງຕົວຊິໄດ້ເທົ່າໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກະມາລຸ້ນໄປຕາມໆກັນເລີຍເນາະ. ພີ່ນ້ອງ ມາຮອດຮ້ານພຸ້ນແລ້ວຕອນນີ້.
สองกระป๋อง เพราะว่าสองกระป๋องก็พอแล้ว
สอง ท้ายสองตัว
อะไรเท่าไหร่ครับ 2 บาทครับ
ก็สิมีอันนี้นำพี่น้อง
อะไร อะไร อันนี้ ร้อยสามอะไร 5 บาท
เรียงเบอร์ครับเรียงเบอร์
มี5 บาท 5 บาทครับ รู้ไหม เอาเนี้ย
ว้าว พี่น้องได้มาแล้วได้มาอยู่ 1,900 กับ 60 บาทเด้อพี่น้องเด้อ 1,960 บาทเลขท้าย2ตัวเนาะ ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้มาทั้ง ความดีใจแล้วก็เสียใจเพราะว่า ครั้งแรกและครั้งทำอิฐที่ถือเนาะพี่น้องแล้วก็ได้เสียจักรยานไป บ่จักสิเว้าพี่น้องเบิดคำสิเว้า ก็ กลับพี่น้องกลับบัดนี้ ตอนนี้ก็อยู่ปิ่นทอง ก็เบิ่งบรรยากาศโดยรอบไปพร้อมๆกันเด้อพี่น้องเด้อ หากใครเห็น จักรยานคนขี้ดื้อคันสีเขียวๆก็ คอมเมนต์มาบอกกันนะพี่น้อง ถามว่าเสียดายบ่ก็เสียดายอยู่เนาะ เพราะว่าเพิ่งซื้อประมาณ3 เดือน3 เดือนกว่าๆพี่น้อง ซื้อมาอยู่ 2,000 กว่าบาท ก็มาถือลอตเตอรี่ตอนนี้ก็ 1,960 บาทพี่น้อง ขาดทุนไปอยู่ ประมาณ300 กว่าบาท ถือว่า เสียค่าขี่พี่น้องค่านั่งปั่นไปประมาณ 3-4 มื้อ 3-4 เดือนแล้วพี่น้อง โอ้ นี่ละบ่เพิ่นว่าอันทุกขลาภทุกขลาภหยังเนาะ นี่บ่พี่น้องเพิ่นเอิ้นว่าทุกขลาภนะ ถ้าสมมุติว่า ถูกรางวัลที่หนึ่งสิเสียหยังล่ะพี่น้องแค่ถือเลขท้าย2ตัวได้นี่ ถือเลขท้าย2ตัวยังได้เสียจักรยาน ถ้าถือ รางวัลที่หนึ่งนี่ สิเสียหยังเนาะ มันสิเป็นตาถือกอยู่บ่คันเป็นแนวนี้นะ ถือบ่ได้ก็ขาดทุนมันบ่เป็นตาถือกเลยพี่น้อง เดี๋ยวนี่คือจักรยานที่ยืมหมู่ยืมครูมาพี่น้อง ที่ยืมมัน คนเฮ็ดงานนำกันมาเนาะ ก็ สิได้ ปั่นจักรยานกลับเมืองพุ่นแหละพี่น้อง ซอย 3-4 ก่อนที่คนขี้ดื้ออยู่พุ่นละ ตอนนี้ก็อยู่ที่ปิ่นทองเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งบรรยากาศโดยรอบพี่น้อง เพิ่นสิรับขึ้นรางวัลเนาะ อยู่นี่ก็ อ๋อ อยู่นี่ก็มีนี่ว่าพี่น้อง ร้านที่ขึ้นรางวัลคนขี้ดื้อย่างอ้อมเบิดทีป นี่พี่น้อง ร้านคุณยายสุขใจรับเลขรางวัล เลขท้ายเลขหน้า เนี่ย คนขี้ดื้ออุตส่าห์เดินไปตั้งไกล โน่น บรรยากาศโดยรอบของตลาดปิ่นทอง ปิ่นทองพี่น้อง โอ้ย โศกเศร้าเหงาระทมพี่น้องเอ้ย ไผมีจักรยานเก่าจักรยานใหม่ก็ฝากมาให้คนขี้ดื้อขี่แหน่เด้อพี่น้อง ขี่ไปตลาดตะลี ขี่ไปถ่ายคลิปแถวบริเวณใกล้ๆแถวแหละพี่น้อง จากนี้ไปก็สิได้ย่างเอาละพี่น้อง สิได้ย่างเอาเดินเอาละ เพราะว่าจักรยานอันเป็นสุดที่รักของคนขี้ดื้อก็ได้หายตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ จักสิไปหาอยู่ไสจั่งสิเห็น เดี๋ยวคนขี้ดื้อก็กลับเมือนี่ก็สิขอเบิ่งกล้องวงจรพี่น้อง ขอเบิ่งกล้องวงจรในบ้านของพี่เพิ่นข้างๆเนาะ เพราะว่าเพิ่นมีกล้องวงจรตัวหนึ่งที่แบบว่าเพิ่นสิเล็งไปใส่หม่องที่คนขี้ดื้อจอดจักรยานอยู่เนาะ เพราะว่ามีรถใหญ่เพิ่นจอดอยู่ คนขี้ดื้อก็ได้เอาจักรยานคนขี้ดื้อไปจอดอยู่ใกล้ๆแหละพี่น้อง จอดอยู่ข้างๆเพิ่นนั่นแหละ บางทีก็อาจสิมีวี่แววว่าสิเห็นจักรยานคนขี้ดื้อคืนอยู่ ย้านแบบว่ามีพี่ๆน้องๆเพิ่นในซอย เพิ่นอาจสิหยิบไปยืมไป ปั่นไปซื้อกับข้าวไปซี้นะ แต่ว่าตื่นเช้ามาก็บ่เห็นเลยนะ จักรยานคนขี้ดื้อก็ได้ เมื่อวานนี่ก็ยังเห็นอยู่ ตื่นมามื้อเช้านี่ว่าสิปั่นออกมานี่แหละ สิมาปั่นขึ้นเงินนี่แหละ ปั่นจักรยานมาขึ้นเงินอยู่ตลาดพิบูล ก็ลงมาก็บ่เห็นซ้ำ ลงมาก็เห็นแต่ฮอย ถามพี่ๆน้องๆ ถามหมู่คู่ในโรงงานนำเดียวกันก็บ่มีไผเอาไป ก็สรุปแล้วว่าโดนพี่น้อง โดนขโมยไป โดนลักไปเรียบร้อย โอ้ย คิดมาแล้วก็โศกเศร้าเหงาใจ <laughs> เหงาระทมเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ สุดท้ายคลิปนี้ก็มาวันนี้ก็สิได้จบเพียงส่ำนี้แหละพี่น้อง ดีใจแน่เสียใจแน่คลิปนี้ก็ได้ ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายเด้อที่เข้ามารับชมคลิปคนขี้ดื้อ ก็ขอบอกขอบใจ บ๊ายบายพี่น้อง